Toyota ถ้าไม่ได้ขายรถ คิดว่าเขาทำธุรกิจอะไร ถึงยังยิ่งใหญ่อยู่วันยังค่ำ เพราะนี่คือหนึ่งในธุรกิจที่กระจายความเสี่ยงเก่งเป็นอันดับต้นๆของโลก อะไรทำให้ Toyota ยังคงแข็งแกร่งแม้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ Toyota อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นของตำนาน Toyota เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น เมื่อซากิชิ โตโยดะ นักประดิษฐ์ผู้มีวิสัยทัศน์ ได้สร้างเครื่องทอผ้าอัตโนมัติที่ปฏิวัติวงการสิ่งทอญี่ปุ่น ความสำเร็จครั้งนั้นได้จุดประกายให้คิอิจิโร่ โตโยดะ บุตรชายของเขามองเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่กำลังเติบโต จนนำไปสู่การก่อตั้งบริษัท Toyota มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่หลังจากนั้น Toyota ต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อถูกบังคับให้เปลี่ยนการผลิตรถยนต์เชิงพาณิชย์ เป็นยานพาหนะทางทหาร และเมื่อสงครามจบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เศรษฐกิจญี่ปุ่นล่มสลาย ทำให้บริษัทเกือบล้มละลาย จุดต่ำสุดมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อวิกฤตการเงินบีบให้ต้องปลดพนักงานจำนวนมาก จนเขาต้องลาออกจากตำแหน่งประธาน แต่วิกฤตครั้งนี้กลับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมื่อบริษัทนำระบบการผลิตแบบ Lean Toyota Production System มาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดความสูญเปล่า บทเรียนจากวิกฤตทำให้พวกเขาตระหนักได้ว่าการพึ่งพาธุรกิจเดียวนั้นมันมีความเสี่ยงเกินไป จึงได้มีการขยายการลงทุนไปในหลากหลายอุตสาหกรรม หลักๆก็เพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงต่อยอดเทคโนโลยี แล้วก็รองรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้บริษัทสามารถปรับตัวได้ดีขึ้นนั่นเอง เมื่อโลกก้าวสู่ยุคดิจิทัลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Toyota ได้รุกเข้าสู่เทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งระบบขนส่งอัจฉริยะ เทคโนโลยีชีวภาพ เซมิคอนดักเตอร์ ไปจนถึงเทคโนโลยีทางทะเลและอวกาศ ต่อมาในปี สองพันสอง เมื่อโลกเริ่มตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม พวกเขาก็ปรับทิศทางมาเน้นการพัฒนาโซลูชันด้านสิ่งแวดล้อม และหุ่นยนต์เพื่อมนุษย์ จนนำมาสู่การตั้งศูนย์วิจัย Frontier Research Center ในปี สองพันสิบ การวิจัยและพัฒนาของ Toyota ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ แต่ยังขยายไปที่อเมริกาเหนือ ผ่าน Toyota Motor North America Research and Development ซึ่งเป็นหน่วยงานที่พัฒนารถยนต์ Toyota ที่ขายดีที่สุดในสหรัฐมานานกว่า ห้าสิบ ปี ด้วยงบวิจัยและพัฒนาทั่วโลกที่สูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ส่งผลให้ Toyota ครองแชมป์บริษัทที่ได้รับสิทธิบัตรมากที่สุดในสหรัฐติดต่อกัน สิบ ปี และในปี สองพันยี่สิบสาม Toyota ได้รับสิทธิบัตรมากถึง สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด รายการ ครอบคลุมทั้งเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ และระบบพลังงานใหม่ๆเลยทีเดียว จากเส้นทางอันยาวนาน Toyota ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความพยายามในการพัฒนาธุรกิจที่นอกเหนือจากยานยนต์ และนี่คือ สาม ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสรุปกันว่า ทำไม Toyota จะยังคงยิ่งใหญ่ได้แม้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ประเด็นที่หนึ่ง แตกลายธุรกิจอย่างชาญฉลาด ลองจินตนาการแบบนี้นะคะ เวลาคุณซื้อรถยนต์ Toyota สักคัน คุณไม่ได้แค่รถยนต์ค่ะ แต่ได้เข้าสู่ระบบนิเวศธุรกิจของ Toyota ตั้งแต่ Toyota Financial Service ที่ให้บริการสินเชื่อและประกันภัย ไปจนถึงแอป T-Connect ที่ดูแลรถของคุณเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ Toyota ยังรุกเข้าสู่ Mobility as a Service ด้วยการร่วมลงทุนกับ Uber และ Didi พร้อมพัฒนาแพลตฟอร์มการเดินทางแห่งอนาคตด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการต่อยอดเทคโนโลยีข้ามอุตสาหกรรม ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้ Toyota ยิ่งใหญ่นะคะ เช่น แบตเตอรี่จาก Prius Plug-in Hybrid ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมให้เป็นระบบพลังงานสำรองสำหรับบ้านอัจฉริยะ ช่วยให้สามารถจัดเก็บพลังงานและจ่ายไฟฉุกเฉินได้ และที่สำคัญนะคะ Toyota เขายังมีการลงทุนในพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญเช่นกัน เช่น Toyota ลงทุน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐใน Grab จนกลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับต้นๆ โดยความร่วมมือนี้สนับสนุนการบูรณาการแพลตฟอร์มบริการการเคลื่อนที่ของ Toyota ให้เข้ากับการดำเนินงานของ Grab รวมไปถึงยังลงทุนกว่าเกือบ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐใน Joby Aviation เพื่อพัฒนาแท็กซี่บินได้ด้วยค่ะ ประเด็นที่สอง ลงทุนในอนาคต ต้องบอกว่า Toyota ให้ความสำคัญกับการลงทุนในด้านวิจัยและพัฒนาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ โดยแบ่งเป็น สอง แผนชัดเจน คือ แผน A มุ่งไปที่นวัตกรรมยานยนต์ที่สามารถใช้งานได้ภายใน ห้า ปี และแผน B เป็นการวิจัยเชิงสำรวจ เช่น เชื้อเพลิงชีวภาพจากสาหร่ายและหุ่นยนต์ทางการแพทย์ ทำให้พวกเขาสามารถรักษาความเป็นผู้นำในตลาดปัจจุบัน ไปพร้อมๆกับการสร้างโอกาสใหม่ในอนาคต โดยมีการจัดสรรบุคลากรด้านวิจัยและพัฒนากว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ในโครงการแผน B และให้อิสระในการคิดค้นนวัตกรรมนอกกรอบด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โครงการเกนกิคูคัง ที่ศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างพืชกับมนุษย์ในระบบนิเวศควบคุม ซึ่งสิ่งนี้นะคะนำไปสู่การพัฒนาระบบกรองอากาศที่ใช้ในบ้านอัจฉริยะของ Toyota ที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศภายในบ้านได้ดีขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต้องบอกว่าการลงทุนของ Toyota กระจายทั้งในแง่ธุรกิจและภูมิศาสตร์ด้วย โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในอเมริกาเหนือ เอเชียแปซิฟิก ยุโรป และตะวันออกกลาง ทำให้สามารถจับกระแสนวัตกรรมได้จากทั่วโลกเลย นอกจากนี้นะคะ Toyota เขาก็ยังมีการกระจายในแง่ของระยะเวลาการลงทุนด้วยค่ะ โดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีการลงทุนในสตาร์ทอัพระยะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีการลงทุนในบริษัทที่เติบโตแล้ว ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้นะคะ คือมันจะช่วยให้บริษัทสามารถที่จะสร้างสมดุลระหว่างการสร้างนวัตกรรมใหม่ไปพร้อมกับการขยายธุรกิจในเวลาเดียวกัน และที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ คือ Toyota มีการตั้ง Toyota Venture โดยแบ่งเป็น สอง กองทุนหลักค่ะ อย่างกองทุนแรกนะคะ คือ Frontier Fund ทู ที่เน้นลงทุนในเทคโนโลยีล้ำสมัย ทั้ง เอ ไอ หุ่นยนต์ไปจนถึง Quantum Computing และ Climate Fund ทู ค่ะ ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การดักจับคาร์บอนไปจนถึงพลังงานหมุนเวียนเลยทีเดียว ปัจจุบัน Toyota Venture ได้ลงทุนในสตาร์ทอัพมากกว่า เจ็ดสิบห้า แห่งใน สิบห้า ประเทศ แต่ความน่าสนใจมันไม่ได้อยู่ที่การลงทุนแค่สตาร์ทอัพค่ะ เพราะจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า Toyota ยังมีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจกับบริษัทยานยนต์ชั้นนำระดับโลกด้วย เพราะในปี สองพันสิบ ค่ะ พวกเขามีการลงทุนกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐใน Tesla ถือหุ้นกว่า สองจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมขายโรงงานในแคลิฟอร์เนียให้ Tesla ใช้ผลิตโมเดล S แม้ว่าต่อมาจะขายหุ้นทั้งหมดในปี สองพันสิบหก เนื่องจากความแตกต่างด้านวัฒนธรรมองค์กร และการร่วมมือครั้งนี้นะคะ ก็ช่วยให้ Toyota สามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้อย่างก้าวกระโดดด้วยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ Toyota ยังได้จับมือกับ บี วาย ดี ตั้งบริษัทร่วมทุนพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับตลาดจีน ผสานจุดแข็งด้านแบตเตอรี่ของ บี วาย ดี เข้ากับความเชี่ยวชาญในการพัฒนารถยนต์ของ Toyota นอกจากนี้ค่ะ ที่เชิงภูเขาไฟฟูจิ Toyota กำลังสร้างเมืองต้นแบบแห่งอนาคต ที่เหมือนหลุดออกมาจากนิยายไซไฟเลยทีเดียว นั่นคือ Woven City เมืองขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอเคอร์ ที่ต้องบอกว่าทุกตารางนิ้วเนี่ยเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์และระบบ เอ ไอ รถยนต์ไร้คนขับวิ่งอยู่บนท้องถนน บ้านเรือนผลิตไฟฟ้าใช้เอง ผู้คนอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะ ถือเป็นการสะท้อนวิสัยทัศน์ของ Toyota ที่มองว่าเมืองในอนาคตต้องเป็นมากกว่าถนนและตึก ที่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแค่โมเดลทดลองค่ะ แต่นี่เป็นสนามทดลองจริงที่พวกเขาจะนำไปต่อยอดกับธุรกิจอื่นๆด้วย ประเด็นที่สาม ไม่ได้ผลิตแค่สินค้า แต่เป็นการสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับผู้คน ตั้งแต่ Toyota ได้มีการขยายไปสู่ธุรกิจที่อยู่อาศัย ที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่บ้านธรรมดาที่ทุกคนเห็นทั่วไปค่ะ เพราะมันคือบ้านอัจฉริยะที่ต้านทานแผ่นดินไหวได้ ผลิตพลังงานใช้เองได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเชื่อมต่อกับรถไฮบริดเพื่อเป็นแหล่งพลังงานสำรองยามฉุกเฉินด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ถูกควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้อยู่อาศัย ปรับการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และทำให้บ้าน รถยนต์ และโครงข่ายไฟฟ้าทำงานประสานกันอย่างลงตัว เหมือนระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่ทุกส่วนเชื่อมโยงกัน และสิ่งที่ทำให้ Toyota แตกต่างคือ วิธีคิดแบบ Toyota Way ที่ยึดหลักโมโนซุคุริและไคเซน หลักการนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจรถยนต์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้ขยายสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆได้อย่างมั่นคงด้วยค่ะ ด้วยเงินลงทุนเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ในเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Toyota ไม่เพียงป้องกันความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมรถยนต์เท่านั้น แต่กำลังสร้างอนาคตที่มีเมืองอัจฉริยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีระบบพลังงานสะอาดที่พึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนมีหุ่นยนต์และ เอ ไอ ที่ช่วยดูแลผู้สูงอายุค่ะ Toyota พิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่แค่บริษัทผลิตรถยนต์ แต่เป็นผู้ปฏิวัติวงการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับผู้คนทั่วโลก เพราะพวกเขาตระหนักดีว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วเช่นนี้ การเป็นแค่บริษัทผลิตรถยนต์อาจไม่เพียงพออีกต่อไป ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการทำธุรกิจเดิมให้ดีเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการกล้าที่จะลงทุนในอนาคต และนี่คือเหตุผลที่ทำไม Toyota ถึงยังจะคงยิ่งใหญ่และน่าจับตามองกว่าที่เคย ติดตามเรื่องราวความเป็นไปของโลกยุคใหม่ Digital Economy และ Future of Finance กับรดา ลภัสรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ